หายไปนานเลยนะครับนะ พอดี ผมมัวแต่ไปตีดาบบวก15นะครับ กว่าจะได้มานะครับโอ้โหเป็นอาทิตย์นะ หมดไปเกือบ 4,000M เย็ดเข้โคตรโหด เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่า ผมตีบวกโหดขนาดไหนนะครับ เกือบ 4,000M อ่ะ ผมตี จ้างดึงของจ้างอะไร โอ้โห กว่าจะได้นะครับ ยากมากนะครับ เพราะว่าทำไม บวก15นี้ อาชีพบวก15นี้คนดึงเยอะมากนะครับ หลัก 200-300นะครับ นะอาชีพ มีไหมไม่น่ามีนะ เนี่ยผมจะซื้อบวก6เนี่ยบวก6มันจะไม่ติดไอ้ประมูลนะครับ เพื่อนๆดูผมตีบวก ดูครับ โอ้โห ดูผมซื้อบวก6ดูครับ โอ้โห โคตรโหด เห็นไหมครับ อันนี้แค่หน้าหนึ่งนะครับ ดูหน้าอื่นด้วยนะครับ มันจะ เยอะกว่านี้อีกนะครับ ดูครับ โอ้โห อันนี้คือบวก8ผมซื้อ บวก8ก็เล่มละ30ดูครับ โอ้โห เกือบ 4,000M มาตี ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ M ต้องเยอะนะครับ มันไม่เหมือนคลิปก่อนที่ผมตีนะอันนั้นง่ายจัด มัน ID แต่ละ ID มันไม่เหมือนกันนะครับ นะ วันนี้ผมก็จะมาแก้หน่อยนะครับ ว่าปีกของไอ อาชีพ ของ Valkyrie นี้นะครับ ปีกนี้นะครับ ได้มายังไงนะครับ เพื่อนๆต้องลงดันนะครับ นะ มันไม่ใช่ดันที่เขาบอกในนี้นะครับ ผมลงไปแล้วมันไม่ได้นะครับ นะ มันไม่ได้นะครับ ปีกที่ผมใส่อยู่เนี่ย เห็นไหมหล่อจัดเลยนะครับ ใครที่ไม่มีปีก สี่แฉกก็ใส่อันนี้ก็สวยมากนะครับ มันจะลงเป็นดันตัวนี้นะครับ เป็นดันแป้งเก่านะครับ ระดับธรรมดาก็ได้นะครับ นี่นะครับ ดันแป้งตัวนี้นะครับ ซึ่งความยากมันจะยากกว่าดันแป้งใหม่ประมาณ10เท่านะครับ ยากจัดดันเนี้ยผมบอกเลยนะครับ แต่อาชีพวาคิลี่ผมโซโล่เดียวจบได้นะครับ ใครที่อยากได้ปีกนะครับ ผมรับลงดันนี้นะครับ นะ50 บาทนะครับ รอบหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ นะรอบหนึ่งเพื่อนๆก็ได้ปีกแล้วนะครับ แล้วลงดันนี้ได้ใบชวิปอาชีพด้วยนะครับ แต่มันจะยากกว่าดันใหม่มากนะครับ อาชีพที่ลงดันนี้ก็จะเป็นพวกแมว พวกพาลาดิน อาชีพตรงข้าม กับที่ลงดันใหม่นะครับนะ ดันใหม่มันจะเป็นพวกสไน พวกแอด พวกพระพ่อค้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นดันแป้งเก่าอ่ะ มันจะลงอาชีพแมว แล้วก็พาลาดิน แล้วก็ อะไรอ่ะ เจนีนะ บาทอย่างเงี้ย โลกอย่างเงี้ย เสกอย่างเงี้ยครับ มันจะตรงข้ามกันนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอาชีพวาคิลี่คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ status ที่อัพก็ INT นำแล้วก็ Strength นำที่เหลือก็ลงพวก DEX พวก VIT นะครับอัดไปให้เลือดเยอะๆนะครับ สมุดไม่ได้เยอะมากนะครับ เห็นไหมสมุด น้อยมากนะครับสมุดกลางๆแล้วกัน แต่ rune สุดนะครับ77นะครับ77ดียังไงนะครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายก็คือเราจะดูดเลือดได้ตลอดเวลานะครับก็คือ skill นี้ อันนี้คือ skill ดูดเลือดนะครับ เห็นไหม มัน เรากดใช้ครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้30วินาทีใช่ไหมครับดูดเลือดแล้วก็หมดแล้วก็รอ cooldown 75เอาง่ายๆเลยเราต้องรอ cooldown 40กว่านาทีอะครับ นะ30กว่านาทีนะ30 หรือ40กว่านาทีนะครับ แต่ถ้าเราได้ rune 77นะครับมันจะลดเอาง่ายๆเลยถ้าเราได้ rune 77เราจะดูดเลือดตลอด24ชั่วโมงได้เลยนะครับแต่เราต้องตีนะครับ นะเราต้องตีนะหรือใช้ damage อันไหนก็ได้นะครับเลือดเราก็จะ มันก็จะลด cooldown ลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ skill ก็ทั่วไปนะครับ skill ผมทั่วไปอย่างนี้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมใส่ buff รวมนะครับเพราะว่าผม rune 77ถ้าใครไม่มี buff รวมก็แยกนะครับ กดแยกนะ ผมจะกินเป็นอาหาร ไม่มีพระ ซุปนะครับผมก็กินเป็นในอมตะ1จานแล้วกัน กดอมตะ1จานนะครับ โอเค อาหาร B กินแค่2อย่างนะครับ Strength กับ วิทไอ Strength กับ INT นะครับแค่นั้นแล้วก็หินขนาดมีผลนะครับหินขนาดมีผลนะ โอเคแค่นี้นะครับลุยเลยนะครับสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงมันเอาเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกัน มันน่าจะเอาเข้าไปไม่ได้นะ มันเอาเข้าไปได้ไหม ผมก็ลืมนะครับ แยกแล้วกัน ผมลงไปแล้วนะครับผมจะเอาตัวเด็กผมลงแล้วกัน แล้วค่อยกดออก คือผมลงไปแล้ว เราผมต้องเปิดอีกจอนะครับเพื่อเข้าไปนะครับ ผมจะโอนหัวไปให้ตัวเด็ก แล้วให้ตัวเด็กเข้านะครับ ถ้าเราเข้าไปมันก็จะผ่านแล้วนะครับมันจะไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ให้ตัวเด็กออกจากตี้ไป ตัวเด็กออกจากตี้ไปแล้วก็โซโล่เดี่ยวเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาทางข้างในไม่ได้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ สัตว์อันนี้นะครับ ลูกน้องเราเนี่ยก็จะเข้ามาไม่ได้เหมือนกันเอาง่ายๆเลยโซโล่เดี่ยวเลยนะครับเดี่ยวแบบคนเดียวเงาๆเลยนะ ยากนะครับผมบอกเลยดันเนี้ยยากมาก ไปลุย โอ้โห มันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับ เฮ้ย แรงจัดเลยนะครับเนี่ย แรงมากครับ อันนี้คือผมลงไปแล้วนะครับผมจะไม่ได้อะไรนะครับส่วนใครที่ยังไม่ลงมันก็จะได้นะ แรงมากนะครับผมต้องกดธาตุก่อนนะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นธาตุเหมือนธาตุของผม เห็นไหมเมื่อเราปล่อย skill ไปปุ๊บ skill cooldown เห็นไหมครับ skill cooldown ดูดเลือดมันจะลด ถ้าเราไม่ใช้ skill มันจะไม่ลดนะ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ Rune 77เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ อันนี้คือผมมาลงให้ดูนะครับ ว่าความยากของดันนี้มันยากขนาดไหน1กับ2มันไม่ยากนะครับมันยากตรงที่ ด่านสุดท้ายนะครับยากมากผมบอกไว้เลยด่านสุดท้ายนี้ยากจัด เพราะว่า เราต้องตีทั้งหมด มันมีกี่ตัว4หรือ5ตัวนะเยอะมากนะครับ กดธาตุได้นะครับแต่ถ้าเรากด skill สีเหลืองๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุไอ holy นะ ถ้าเนี่ยมอนพวกปูเนี่ยเป็นธาตุ holy เมื่อเรากด ใช้ skill ไออันเนี้ยมันก็จะ เบานะครับให้กดเป็นธาตุไฟแล้วกัน1กับ2ง่ายผมบอกไว้เลย3นี่ยากมากนะครับ อันนี้ให้เราหลบนะครับ มันจะเป็นวงแดงๆนี้ให้เราหลบวงแดงๆนี้นะครับ ง่ายนะครับตัวนี้ เนี่ยเราหลบวงแดงๆนี้ก็จบแล้วไปต่อ เอ้าโดนสาบนะครับ หลุดยังเพื่อน โดนสาบ กว่าจะได้ครบเซตมายากมากนะครับ นี่ด่านสุดท้ายนี่ผมบอกเลยว่า ต้องกดดีๆนะครับ ผมจะเปิดออโต้เลยนะ ผมจะเปิดออโต้เลยแล้วกัน เราต้องหลบดีๆนะ ผมโดนอะไรเนี่ย ผมโดนตัดอาวุธ เนี่ย ผมโดนอาวุธนะครับ ถ้าไม่มี skill ไอ้ปล่อยลงมาอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าฆ่ายากมาก โดนแอดปลดอาวุธนะ มีเกราะด้วยนะ ดูดเลือดนี่เอาง่ายๆเลยผมจะดูดเลือดตลอดเวลาเลยนะครับ เห็นไหมผมจะดูดเลือดตลอดเวลา ยากนะครับ มันไม่เหมือนใน เจเนนี่แข็งนะครับ มันมีเกราะเฮดด้วยนะ แต่ก็ไม่ยากสำหรับเรา จบแล้วนะครับ ง่าย นะครับ แต่บางอาชีพจะยากนะ แต่ปัจจุบันนี้ผมว่ามันน่าจะง่ายแล้ว ผมไม่เคยลงผ่านเลยนะดันเนี้ย ผมไม่คิดจะลงด้วยนะครับ มันยากนะ พอผมมาเอาอาชีพนี้ลงแล้วมันง่ายนะครับนะ โอเค เพื่อนๆก็ไปลองลงกันได้นะครับ ได้ปีกมาสวยนะ นี่นะครับ แต่ถ้าใครลงไม่ได้ก็ทักไปในเพจผมนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ รับลงนะครับ รอบละ50 บาท นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มี ID ไม่ได้เล่นทักไปขายในเพจได้นะครับ สวัสดีครับ